ก้าวให้ดีขึ้นสิครับเพราะวันนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตทุกด้านนะครับ
อา
ตั้งแต่เศรษฐกิจ ตั้งแต่เรื่องภัยพิบัติ ปัญหาชายแดน และที่น่ากลัวที่สุดก็คือความสามารถในการแข่งขัน และเรื่องการศึกษาครับ เพราะนี่คือจุดตั้งต้นที่เราแข่งขันไม่ได้ครับ
อืม
ครับเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งจริง
อืม
ๆ ด้วยตัวคุณหญิงกัลยาด้วยดรเอด้วยเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของนักนักวิชาการคนมีความรู้ก็ต้องเน้นเรื่องการศึกษา
ใช่ครับ เพราะวันนี้ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ทำตามหลักวิชาการเนี่ยมันมาถึงทุกวันนี้ไง
ครับ
ก็บิดเบือนนู่นบิดเบือนนี่
อืม
ดังนั้นมาถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยต้องมีนักวิชาการบริหารประเทศ
ครับ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างตรงไปตรงมาไม่บิดเบือน
ค่ะ
และเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนจริงๆครับ
เพราะฉะนั้นจุดขายถ้าคนกำลังอยากจะฟังนโยบายจากพรรคไทยก้าวใหม่ จุดขายในรอบนี้ที่อยากให้ประชาชนรับทราบแบบเต็มๆเนี่ย คืออะไรฮะ ตอนนี้
จุดขายก็คือเรื่องคน
อ่า
เพราะชาติใดคนดีคนเก่งคนคุณภาพ
อืม
ชาตินั้นย่อมชนะคนร่ำรวยมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
อืม
พรรคไทยก้าวใหม่นะครับ ลูกศรก็บอกนะครับ เรามีนโยบายธนูสี่ดอก ดอกแรกก็คือเรื่องการสร้างคนใหม่พลิกโฉมการศึกษา
อืม
ให้เรามีโอกาสรีเซ็ตการศึกษาไทย
อืม
ให้เด็กไทยนะครับ มีโอกาสได้เรียนฟรี ไม่เพียงถึงแค่ปริญญาตรี แต่ถึงปริญญาเอกในสาขาที่ขาดแคลนจริงๆ
อืม
อืม
เพราะวันนี้สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราน้อยเหลือเกิน
ค่ะ
เรารู้เราทำเป็น
อืม
ข้อที่สองก็คือเรื่องเศรษฐกิจใหม่คนไทยต้องมาก่อน ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องลงทุนในวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ดูแล เอส เอ็ม อี ไม่ให้คนอื่นมาเอาเปรียบ และธนูดอกที่สามก็คือเรื่องคุณภาพชีวิต เรื่องสุขภาพ เรื่องความปลอดภัย จัดการกับภัยพิบัติ
ค่ะ
อืม
อืม
เราถือเป็นพรรคแรกพรรคเดียวนะครับ ที่เราบอกชัดเจนว่าเราจะเพิ่มหน้าที่ของรัฐในรัฐธรรมนูญ ให้มีความรับผิดชอบต่อเรื่องภัยพิบัติ
อืม
ไม่ใช่โทษฟ้าโทษฝน
ค่ะ
ตรงนี้เราชัดเจนและสุดท้าย ให้เรามีโอกาสปราบคอร์รัปชันก่อนที่มันจะเกิดขึ้นด้วยเทคโนโลยี
อ่า
อืม
นี่คือนโยบายธนูสีดอกที่ชัดเจนครับ
ค่ะ
ไอ้นี่ส่งเอ่อกรุงเทพกี่เขตอ่าทั้งประเทศกี่เขตฮะ
ค่ะ
กรุงเทพ สามสิบสาม เขตครบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่งครบ
โอ
ครับ
้
อ่า
และต่างจังหวัดส่งครบทุกภาคเลยครับ
นะอ่ะถาม
ค่ะ
ทุกภาค
ถามคุณหญิงกัลยาบ้าง
ค่ะขอบคุณ
เออ
มั่นใจไหมฮะ ด้วยความที่ตัวเองก็อยู่ในพื้นที่กทมมาก่อน
ใช่ค่ะ เคยลงผู้ว่ากทมมาด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์คนเดียวในสภา
ครับ
นักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์ โลกสมัยนี้คือโลกยุคดิจิทัล
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องปูพื้นฐานให้คนไทยทุกคนมีพื้นฐานเพื่อจะได้ปกป้องตัวเองและรับมือกับสิ่งเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ในยุคดิจิทัลให้ได้ เพราะฉะนั้นเราเน้นให้คนไทยมีคุณมีความรู้เท่าทันประเทศอื่นแข่งขันได้
ครับ
สำคัญที่สุดขณะนี้นะคะ คนไทยทุกคนจะต้องเรียน coding จะต้องเรียน เอ ไอ จะต้องเรียนภาษาอังกฤษ ทุกคนเพื่อจะแข่งขันกับประเทศอื่น และไปยืนอยู่ในเวทีโลกได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ เอ ไอ อะไรก็ เอ ไอ เอ ไอ นะ
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
แล้วเรา
ใช่
ใช้ เอไอ
พวกเรานอกจากมีความรู้ทำสำเร็จ เรามีตัวอย่างหลาย ๆ ตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องแก้น้ำท่วมน้ำหลากเนี่ยนะคะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยที่สุด เทคโนโลยีที่จะสามารถ เหมือนเรดาร์สแกนพื้นที่ให้รู้เลยว่าน้ำท่วมตรงนี้เราจะเอาน้ำลงไปเก็บไว้ที่ใต้ดินได้อย่างไร
เอามาช่วยตรงนี้ได้เลยอ่า
ได้เลยค่ะทันที real time
อ่า ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราทันสมัยด้วยความรู้และมีประสบการณ์ แล้วเราก็ทำมาแล้วที่อีสานค่ะ
ครับ
ครับ
น้ำท่วมตรงไหนเราบอกเลยว่าตรงนี้เหมาะแล้วเอาลงไปใต้ดินจะเก็บน้ำได้ปริมาณเป็นกี่เท่าของบนดิน
โอ
แล้วถ้าเราต้องการใช้น้ำเมื่อไหร่ก็จะเอาน้ำขึ้นมา
้
ครับ
ใช้ได้
ครับ
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้น น้ำหลากน้ำแล้งนี่มีเราคนเดียวพรรคเดียวค่ะ
เออ
ที่สามารถมี
ที่ชูเรื่องนี้นะที่เอาเทคโนโลยีเข้า
ชูเรื่องนี้
ครับ
ครับเพราะว่าเรื่องภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำหนุนเนี่ย
มาด้วย ครับ
มันเป็นจุดตายของประเทศไทยจริงๆนะครับท่านเห็นที่อยุธยาเห็นที่หาดใหญ่ ตรงนี้มันเป็นสัญญาณแรงๆแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีพรรคไหนที่พูดเรื่องนี้หรือมุ่งมั่นทำเรื่องนี้ประเทศไทยอยู่ไม่รอดแล้วครับ
ค่ะ
คนก็จะกลับไปยากจนยิ่งกว่าเดิม
ครับ
พรรคไทยก้าวใหม่โดยเฉพาะ เรื่องกทมเรื่องนี้เป็นจุดตายจริงๆเพราะว่ากทมจมน้ำล้านเปอร์เซ็นต์ขอให้ทุกท่านสนับสนุนสสสามสิบสามคนให้เราเข้าสภาไปผลักดันการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ต้นตอจริงๆโดยเฉพาะการป้องกันน้ำทะเลหนุนที่ปากเจ้าพระยา
ครับ
ค่ะ
ไม่ฉะนั้นแล้วกรุงเทพจมทะเลแน่นอนครับ
ครับ ช่วงนี้เนี่ยมีแต่คนแต่ละพรรคนะมักจะพูดนโยบายแบบทุนเทา อะไรต่างๆนานาจุดยืนพรรคเราเป็นไงฮะ
ครับ แน่นอนครับแต่ว่า เรื่องทุนเทาใครก็รู้ใครก็พูดแต่แก้ปัญหาอย่างไรล่ะครับพรรคไทยก้าวใหม่บอกแล้วครับเรามีผู้เชี่ยวชาญข้างหลังผมเนี่ยอาจารย์วราวิทย์ เป็นวิศวกร เอ ไอ คนแรกๆของประเทศไทยจากสหรัฐอเมริกานะครับวันนี้การจัดการกับสแกมเมอร์เนี่ย ไม่ง่ายนะครับเพราะสแกมเมอร์
มันก้าวหน้า
อยู่ที่ใดก็ได้ในโลกพรรคไทยก้าวใหม่อันดับแรกก็คือใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสแกมเมอร์ปัจจุบันรัฐตามแต่เทคโนโลยีสแกมเมอร์สู้เขาไม่ได้
ค่ะ
ตรงนี้ให้มั่นใจว่าเรามีคนที่มีความรู้ความสามารถนำเทคโนโลยีตรงนี้ป้องกันได้รวมทั้งการจัดการในเรื่องบัญชีม้าซึ่งเราจะผลักดันการ
ค่ะ
รวบรวมบัญชีแบบเรียลไทม์ มีอะไรผิดปกติสกัดทันทีและเรื่องที่สามก็คือมุ่งให้ความรู้แก่ประชาชนเนี่ยแหละครับพรรคไทยก้าวใหม่เรามีนโยบายที่ทำได้จริงไม่ได้เลื่อนลอยครับ
ครับ
เออคือตอนที่ดรเอลงผู้ว่ากทมเนี่ยมาในมาอันดับสองเลยนะ
ครับ
คิดว่ารอบนี้พอถ้าสนามกทมเองเนี่ยก็เป็นสนามปราบเซียนคิดว่าเราจะสามารถเอ่อดึงส่วนตรงนั้นเนี่ยมาเสริมหรือว่าสามารถที่จะเพิ่มคะแนนจากรอบนั้นได้มากน้อยแค่ไหน
ได้มากขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้คนไม่ตัดสินใจอีกเยอะ
ครับ ครับ
และ คนเบื่อการเมืองแบบเดิม
ครับ
อยากจะเปลี่ยนแปลง เพราะเลือกคนเดิมเลือกแบบเดิม ประเทศก็ถดถอย กทมก็มีปัญหาถึงทุกวันนี้ ผมมั่นใจคนกรุงเทพเปิดโอกาสให้พรรคไทยก้าวใหม่ เอาความรู้ความสามารถของเราไปแก้ปัญหาที่คนกรุงเทพเจอได้จริงๆเพราะว่านี่คือจุดเปลี่ยนครับ
อืม อ่า
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณอ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะตามนิดนึงมีโอกาสที่คุณหญิงจะไปไปเอ่อไปดีเบตเหมือนดรเอด้วยไหมจะแบ่งกันไหม
โอ้มีสิครับ นี่คือนักฟิสิกส์นะครับ สุภาพสตรีคนแรกๆของประเทศไทยนะครับ
ครับ
แล้วเธอก็คือคุณหญิง coding
อ่า
อ้อ
สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ coding มาก่อนคนอื่น
อ่า
ค่ะ
แล้วเธอก็เป็น role model
ครับ
ของคนทุก gen
อ่าใช่
นะครับ
อืมค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวรอดูติดตามนะ
รอดู
นอก
พร้อมพร้อมนะฮะ
พี่ฝึกรอฟัง
เอ่อเป็นคนบ้านนอกเพราะฉะนั้นไม่ลืมชาวไร่ชาวนา
ครับ
ใช้เทคโนโลยีไปช่วยการบริหารจัดการน้ำไม่ให้หมู่บ้านนั้นหลากและแล้ง
อ๋อ ครับ
สามารถปลูกพืชได้ผลมากขึ้น มีประสิทธิมีรายได้เพิ่มขึ้น
อ่า อ่า
จะรวยด้วยเครื่องเทคโนโลยีของเราค่ะ
เนี่ยอยากฟังดีเบตจากคุณหญิงด้วยเหมือนเหมือนดรเอฟังไปแล้วอยากฟังคุณหญิงรอบหน้านะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ได้
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยค่ะ
มากนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
ทุก
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ท่านครับ
ขอบคุณ
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณ
มากเลยค่ะ
ให้นะคะ เดี๋ยวรอดูได้เบอร์อะไรนะพี่นะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
พรรคไทยก้าวใหม่นะครับ
ขอบคุณ